ผมเป็นเจ้านายผู้คนมาเนี่ยปีนี้ปีที่สี่สิบสองมั้งหลังจากคุณพ่อเสียนะครับ ผมเคยคิดโอ้ผมอยากจ้างพวกเหรียญทองจุฬานะ แต่สุดท้ายผมไปจ้างรามคำแหงหมดอะนะ พวกที่จบมาสูงๆเนี่ยพอเราสั่งงานเขาเขาจะดูถูกเรา อืมมันจบแค่ปริญญาตรีมันสั่งอะไรเราจบ
อืม เป็นคำสั่งครับครับเป็นคำถามสุดท้ายแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปรับลูก
โอ้
อ่ะฝากเลยค่ะ
ศึกษา ศึกษาเรื่องอนาคตเยอะๆหน่อยนะครับ แล้วก็ ศึกษาว่าโลกกำลังเปลี่ยนแปลงไปทางไหนนะครับผมเคยเป็นกรรมการสภามหาวิทยาลัย ศิลปากรนะครับถึงสิบสองปี เราพบว่า อ๋อร่วมกับการที่เป็นประธาน ดี แท็ก สามสิบสี่ ปีนะครับ เราจะพบว่าพวกที่ ถูกกระทบโดยเทคโนโลยีเนี่ยมีมากขึ้นทุกวันนะอาชีพอย่างวิศวกรเนี่ย แต่ก่อนนี่เรียกว่าแย่งกันเพื่อเอามาอยู่ในบริษัทเรา แต่ปัจจุบันนี้เขาขายโละทั้งเซ็ตเลย ฝรั่งขายโละให้อีริคสันไปสี่ร้อยห้าสิบคน นะครับแล้วก็บอกว่าอย่าไล่ออกนะอีริคสันบอกไม่ไล่ออกภายในปีหนึ่ง software engineer ก็ก็หางานยากขึ้นเพราะว่า มันซื้อซอฟต์แวร์สำเร็จรูปได้นะครับ ขอพูดสั้นๆคือว่าเราดูว่าเราจะเรียนอะไรที่จะนำมาใช้กับชีวิตจริงเราได้ นะการตลาดไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปแบมันมันฮอตฮิตอ่ะทุกคนอยากเรียนการตลาดหมดทุกอย่างเรียนบริหาร บริหารจริงบริหารตัวเอง ไม่ต้องไปเรียน นะครับเราเรียนความรู้ต่างๆรอบรู้ที่โรงเรียนสอนเราหลายอย่างที่เรา สามารถนำมาใช้ในชีวิตจริงได้ บางอย่างก็ไม่จำเป็นบางอย่างจำเป็น จำเป็นตรงที่ให้ ให้ ตรรกะเราดีฮะ เวลาเราคิดอะไรเราดูอะไรเรามองโลกทัศน์อะไร แล้วเป็นเป็นที่ที่เขาให้เราไปอยู่ร่วมกับคนอื่นนะฮะจริงๆเราเรียนออนไลน์ก็ได้ แต่การเรียนออนไลน์เรา อี คิว เราต่ำ เราเจอคนเราพูดไม่ออกเราไม่กล้าพูดเราไม่พูด นะครับแต่บนคอมบนเน็ตปุ๊บเราหัวเกรียนนะครับอืมด่าเป็น
พิมพ์
พิมพ์ด่าคนได้เป็นเป็นวัน แต่เจอตัวจริงอะอะอะนั่น อี คิว เราต่ำ การเป็นมหาวิทยาลัยทำให้ อี คิว เราสูงขึ้นมาพบปะผู้คนนะครับเราเห็นคนต่างๆ
และไอคิว
ไอ คิว ก็เรื่องของความจำนะ คน ไอ คิว สูงมาก ถ้าสูงแบบไอน์สไตน์ก็ดี แต่ถ้าสูง แล้วจำได้อย่างเดียว เราเมื่อกี้ก็คุยเรื่องนี้ มันไม่ทำให้เราเป็นคนที่ก้าวหน้าได้เพราะว่า
มันไม่ฟังคนอื่น
พอเราหยิ่งว่าเรา ไอ คิว สูง
มันจะไม่ฟังใคร
เราไปเป็นลูกน้องเขาไม่ฟังใคร ผมเป็นเจ้านายผู้คนมาเนี่ยปีนี้ปีที่สี่สิบสองมั้ง หลังจากคุณพ่อเสียนะครับ ผมเคยคิดโอ้ผมอยากจ้างพวกเหรียญทองจุฬานะ แต่สุดท้ายผมไปจ้างรามคำแหงหมดอะ กับลาดกระบังเพราะว่า รามคำแหงนี่เขาต้องสู้ปากกัดตีนถีบไปเพื่อเรียนให้จบ นะพวกนี้จะ อยู่รอดอยู่เป็น แล้วเวลาทำงานกับคนพวกอยู่รอดอยู่เป็นเราก็อยู่รอดอยู่เป็นได้นะฮะ
อืม
พวกที่จบมาสูงๆเนี่ยพอเราสั่งงานเขาเขาก็จะดูถูกเรา อืมมันจบแค่ปริญญาตรีมันสั่งให้เราจบปริญญาเอกรู้ไหมว่าเรียนตั้งกี่ปีก็จะได้ขนาดนี้อืม
อืม ก็คือเรียนสูงได้แต่ก็ต้องรับฟังเจ้านายด้วยถูกไหมคะ
คือยอมรับฟังคนอื่นนะไม่ใช่เจ้านายหรอกเพื่อนร่วมงานด้วยพวกนี้อยู่ไม่ได้นานนะ อยู่ไม่ได้นาน
ก็คือ
เอาเป็นว่าจบท้ายเนี่ยผมเล่าเรื่องที่เชื่อว่าผมเคยเคยไปต้อนรับพนักงานเข้าใหม่ทุกรุ่นนะ
สรุปเรื่องนี้ มีอะไรแนะนำ
ของของบริษัทนะครับแล้วเวลาเข้ามาเนี่ยผมก็จะ ต้อนรับเขา ขอบคุณเขาที่เลือกมาทำงานกับเรานะครับขอบคุณเขาที่มาใช้ชีวิตครึ่งหนึ่งกับเรา แล้วผมจะเล่าเรื่องนิทานให้เขาฟังสองเรื่องนะครับ เขาก็ไม่ค่อยเก็ตอ่ะผมว่าจะว่าแล้วอยู่ๆไปคุณจะเก็ตเองอ่ะแล้วคุณจะเข้าใจว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณต้องทำเรื่องแรกเป็นเรื่องโจ๊กไทยนะครับโจ๊กไทยก็คือตลกไทยนั่นแหละ นะเศรษฐีมีเนี่ยแกก็ มีข้าทาสบริวารมากมายเต็มบ้านเลยนะครับ วันหนึ่ง ตาจ้อยนี่ก็วิ่งมาบอกว่าเจ้านายเจ้านาย หมาเราที่ท้ายบ้านออกลูกหมามาวันนี้ ดีใจใหญ่เศรษฐีบอกกี่ตัววะ จ้อยก็วิ่งไปดูกลับมาแปดตัวครับ เออตัวเมียตัวผู้อ่ะ ตัวผู้กี่ตัว อ่ะเดี๋ยวครับวิ่งกลับไป กลับมาเออตัวผู้ห้าครับตัวเมียสามเออมีสีอะไรบ้างอ่ะ เดี๋ยววิ่งกลับไปใหม่ นะครับก็น่าจะดูตั้งแต่ต้นเลยไปดูเสร็จก็อ๋อดูดิเดี๋ยวเผื่อเจ้านายถามนะเออนี่ตัวเมียกี่ตัวอ่านี่มีสีน้ำตาลมีดำมีอ่ามันต้องวิ่งไปวิ่งมาใช่ไหม
จะได้ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาใช่ไหม อืม
อย่างนี้จบนะฮะ นิยายตลกจีนนะครับ ตลกจีนก็มี ลูกเศรษฐี ขี้เกียจเอาแต่เล่น นะเป็นหัวหน้าแก๊งพวกเด็ก เกเรในหมู่หมู่บ้านนะฮะ ส่วนพ่อนี่ก็ทำงานด้วยความเหน็ดเหนื่อยมาจนร่ำรวยนะ ก็ไม่มีเวลาดูแลลูก แล้วก็พยายามหา เวลาให้ลูกไปเรียนหนังสือลูกไม่ไปไม่ยอมไปก็เลยไปหาซินแสมา อาจารย์นะอาจารย์มาสอนที่บ้าน กี่คนกี่คนเนี่ยอยู่ได้ไม่เกินสามวัน ตีน้อยไล่ออก นะฮะ จนวันหนึ่งมีอาจารย์คนหนึ่งเขาเขาศึกษามาว่าอืม อันนี้ขี้เกียจเรียน
อืม
สอนมันน้อยๆให้มันไปเล่นเยอะๆนะ ก็มาวันแรก ก็สอนภาษาภาษาจีนนี่จะเริ่มจากตัวเลขก่อนนะครับ มีหนึ่งขีดนะขีดอย่างเงี้ยหนึ่งขีดก็บอก อี
อืม
อ่า เจ๊ก หนอ ซานะหนึ่งสองสาม นะอีเออซันซื่อภาษาจีนกลางนะฮะ วันที่สาม เรียนคำว่าสามสามขีด กติตบโต๊ะบอก เฮ้ยอาจารย์นึกเก็บของไปได้ละโอ้จบแล้ว เพราะว่าตีนึกว่าทุกอย่างก็อยู่ที่ขีดเนี่ยแค่นี้ ตียังไม่ได้เรียนตัวอักษรเลยก็เลยไล่อาจารย์ออก แล้วก็เลยไปบอกพ่อซึ่ง น่าจะโชคดีถึงรวยเพราะว่าไม่ฉลาดเลย ดีใจมากที่ลูกจบ ภายในสามวันนะ ก็เลยบอกคืนนี้ต้องจัดงานเลี้ยงนะ ไม่ใช่คืนนี้พรุ่งนี้ต้องจัดงานเลี้ยงก็ ช่วยเขียนบัตรบัตรเชิญหน่อย นะให้คุณนั่นคุณนี่คุณโน่นนะมาหน่อย ตีน้อยก็รับปากก็เข้าไปในห้องตัวเองก็เริ่มเขียนบัตรนะ เที่ยงให้คนไปตามไปกินข้าวก็บอกว่าไม่ไม่หิวยังเขียนบัตรไม่เสร็จเลย เย็นก็ไม่หิวยังเขียนบัตรไม่เสร็จเลย สองทุ่ม แต่ถีไปดูหัวยุ่งหมดเลย นะคนจีนแต่ก่อนเขาไว้ผมยาวใช่ไหมแล้วก้าวมวยหัวฟูทั้งหัวเลย บอกว่าทำอะไรอยู่อ่ะไม่ไปกินข้าวบอก โอ้ยเขียนบัตรใบแรกยังไม่เสร็จเลยป้า คนบ้าอะไรแซ่หมื่น ก็คือ อวดรู้ไงฮะ ก็ นั่งขีดอยู่นั่นน่ะหมื่นขีด แล้วมันจะจำได้ไหม นี่ครับสองเรื่องที่ผมเล่าให้เขาฟัง ตอนนี้คนจัดรายการหนีไปไหนแล้ว แล้วเรา คุยต่อไปเรื่อยนะผมผมก็ไม่รู้จะปิดยังไงเหมือนกันนะ แรงบันดาลใจที่เมื่อกี้ผมตอบไปแล้วนะครับก็ลองดูว่าตัวเราเองทำอะไรได้บ้างนะครับแล้ว ดูตัวอย่าง คนทำซอสศรีราชา คนทำน้ำพริกแม่ประนอม ซอสศรีราชาแปลกนะญี่ปุ่นชอบมากเขาไปทำรถมาสด้ารุ่นศรีราชา รุ่นสีแดงคลิปเขียว แล้วตอนนี้เป็นซอสที่ตีคู่มากับโทบาสโก ขายดีมากครับ คนทำซีอิ๊วขายดี คนทำยาหอมก็ขายดีคน